สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ จะแนะนำท่านเกี่ยวกับ ระบบแจ้งผลการเรียนนักเรียนออนไลน์นะครับ อันนี้ผมยกตัวอย่างของโรงเรียนสุนทรวัฒนานะครับ ซึ่งฐานข้อมูลก็จะดึงมาจาก โปรแกรม นี้นะครับ Schoolmis ซึ่งสำนักงานเขตพื้นที่ของเราจะต้องให้โรงเรียน กรอกผลการเรียนของนักเรียนเข้ามาทุกปีนะครับ ทีนี้ในปีนี้ก็ น่าจะ กรอกเข้ามาแล้วบ้างนะครับในปีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ผ่านมานะครับ เนื่องจากเราบางโรงบางโรงเรียนนะครับ อย่างโรงเรียนสุนทรวัฒนาเนี่ย ก็ จะไม่ให้นักเรียนมารับผลการเรียนนะครับ จึงจำเป็นที่จะต้อง แจ้งนักเรียนผ่านระบบออนไลน์นะครับ นี่รูปแบบการใช้งานจะเป็นยังไงก็คือ ใส่เลข สิบสาม หลักของนักเรียนเข้าไปนะครับ แล้วก็กดค้นหา ก็จะมีชื่อนักเรียนแล้วก็จะมีเกรดออกมานะครับ โรงเรียนสุนทรวัฒนานะครับ นี้เราจะทำยังไงนะครับ เราก็ต้องใช้โค้ด จาก เว็บไซต์ ซึ่งผมไปดึงมาให้แล้วนะครับ เว็บไซต์นี้ เว็บไซต์ อี เอ็ม ไอ เอส นะครับ ที่มันเป็นเว็บของสพท.ที่เขาทำ มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี้แต่ละโรงเรียนก็จะไม่เหมือนกัน ครับ แต่ว่าคือใช้โค้ดตัวนี้ เหมือนกัน ทุกโรงเรียน ส่วนที่แตกต่างก็คือ ส่วนตรงนี้ ตัวนี้สำคัญที่สุดนะครับ ก็คือเลขสมิธ ที่มันเป็นแปดหลัก แต่ละโรงเรียน จะไม่เหมือนกัน เพราะว่ามันเป็นฐานข้อมูลของ โรงเรียนใครโรงเรียนมันนะครับ มันจะไม่เหมือนกัน ตรงนี้เวลามันดึงฐานข้อมูลขึ้นมาเนี่ย มาแสดงผลเนี่ย มันจะดึงจากเลขสมิธนะครับ ถ้าท่านเอาเลขตัวนี้ไป มันก็จะดึงฐานข้อมูลจากโรงเรียนสุนทรวัฒนานะครับ เพราะฉะนั้นท่านจะต้องไปตามหาเลขสมิธของโรงเรียนท่านว่ามันเป็นเลขอะไร ตรงนี้เนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับ สามหกศูนย์หนึ่งนี่เหมือนกัน เราต้องเปลี่ยนตรงนี้ ทีนี้วิธีการทำยังไง เริ่มแรกก็เข้ามาเข้าระบบเว็บไซต์ก่อน เข้าระบบเว็บไซต์เข้ายังไง ก็ไปที่ Google แล้วก็ไปลง ไปเข้าระบบอีเมล เสร็จแล้วเข้าระบบ Gmail ของโรงเรียนนะครับ แล้วก็มาที่แอป มาที่ไซต์ แล้วก็เปิดเว็บไซต์ที่เราต้องการแก้ไขขึ้นมา นี่เราก็ เราก็เพิ่มหน้าอ่าทีนี้ต่อไปเราก็เพิ่มหน้านะครับ เราเพิ่มหน้าเปล่าๆขึ้นมาหน้าหนึ่ง มาที่หน้าเว็บ แล้วก็บวก บวกเข้าไป อาจจะใช้คำว่า Schoolmis ก็ได้นะครับ หรือจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ท่าน อ่ะได้มาแล้ว ไปตรงนี้ก็ เอาออกก็ได้หรือจะ พิมพ์ใหม่ก็ได้ ทีนี้ประเด็นสำคัญก็คือ ตัวโค้ดตัวนี้นะครับคัดลอก ซึ่งโค้ดตัวนี้ผมเอาไว้ใน เว็บไซต์ เว็บ ดอท ชัยภูมิหนึ่ง ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับ slash home slash schoolmit หรือว่าท่านจะเข้ามา เว็บ ดอท ชัยภูมิหนึ่ง ดอท จี โอ ดอท ที เอช แล้วก็ มาที่ตรงนี้ก็ได้ระบบแจ้งผลการเรียนนักเรียนออนไลน์ ก็คัดลอกโค้ดไป เสร็จแล้ว เราจะแทรกยังไงเราก็ไปที่แทรก แล้วก็ไปที่ฝัง แล้วก็ฝังโค้ด วางโค้ดลงไป ทีนี้ส่วนที่ต้องแก้ก็คือเลขสมิธตรงนี้นะครับ สามหกศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์เนี่ยแต่ละโรงเรียนจะไม่เหมือนกันตรงนี้จะต้องเปลี่ยน ถ้าไม่เปลี่ยนก็จะเป็นของโรงเรียนสุนทรวัฒนานะครับแล้วมันก็จะนักเรียนท่านก็จะหาไม่เจอ ต่อไปก็ถัดไป แล้วก็แทรก นี่เราก็ได้แล้วเราได้ช่องมาแล้วนะครับ ช่องที่จะค้นหาแล้ว นี่ตัวนี้ ว่าข้อความนี้เราก็ ใช้เป็น รูปแบบของช่องข้อความธรรมดา ก็แทรกเข้าไป อันนี้ผมคัดลอกมาแล้วผมก็วาง อันนี้ก็เลื่อนขึ้นไปสลับกัน แค่นั้นเองนะครับ แล้วกดเผยแพร่ เสร็จแล้ว นะครับอันนี้ก็มาอยู่ตรงนี้ละ เดี๋ยวเรามาดูสิ กดดูเว็บไซต์ที่เผยแพร่ ลองทดสอบใส่เลขสิบสามหลัก ค้นหา โอเคมาแล้วนะครับ ทีนี้ถ้าเราจะเชื่อมโยงมาหน้าแรก เรากดที่ลิงก์แล้วก็ไปเลือกนี่ครับ Schoolmis ใช้ เผยแพร่ กดดู กดเข้าไป ทีนี้ เราจะเอาลิงก์ไปให้ <coughs> ไปเผยแพร่ทาง Facebook หรือว่าทาง ไลน์ หรือทางไหนก็แล้วแต่นะครับ เราก็ควรจะเอาลิงก์นี้ไปก่อน เข้าเว็บนี้ก่อน ที่มันเป็น ชัยภูมิหนึ่ง ดอท โก ดอท ที เอช นะครับ แล้วก็ค่อยไปเปิดหน้านี้อีกทีหนึ่ง แล้วก็คัดลอก ยู อาร์ แอล ตัวนี้ไป นะครับ มันถึงจะเป็น ยู อาร์ แอล ที่มัน สั้นๆ ถ้าจะเอาอันนี้ไป ได้ไหมก็ได้เหมือนกัน ก็แสดงผลได้เหมือนกัน แต่ว่ามันจะยาวๆนะครับ แต่แนะนำให้ใช้ ภายใต้ชัยภูมิหนึ่ง ดอท โก ดอท ที เอช นะครับ อย่าลืมในการที่เราจะเอาโค้ดไปใส่นะครับ ตรงนี้สำคัญที่สุด จะต้องเปลี่ยนนะครับ จะต้องเปลี่ยน คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ